คิดว่า เฮาเป็นหยังจังค่อยบ่แต่งเพลงอาลัยแม่ต้อย ก็คือเฮาไปงานศพพรศักดิ์
อืม
พอไปฮอดงานศพพรศักดิ์เฮาเป็นหยังจังเกิดความคิดขึ้นมาว่าอยากแต่งเพลงอาลัยพรศักดิ์
ครับ
แต่เฮาไปซอยงานยายต้อยนี่ ซอยจนจบงานจนแล้วงานเฮาเป็นหยังคือบ่คิด จักอย่างว่า เฮาควรสิแต่งเพลง อาลัยแม่ต้อยเฮาสิเฮ็ดได้บ่ เลยมาลองคิดเบิ่ง มาลอง
ครับ
อิหยังอ่ะลองลอง ลองฝึกฝนสมองเบิ่งว่ามันจะไปได้บ่มันจะเฮ็ดได้บ่ก็เลยมานั่งคิด
อืม
นั่งคิดมื้อนั้น ตื่นเช้าขึ้นมาปึ๊บ บ่ล้างหน้าเลยครับ
ครับ
ชงกาแฟมาได้มานั่งอยู่นี่นั่งแต่งเลยครับแต่งอยู่นี่ล่ะ แต่งไปจนถึงประมาณ สิบเอ็ดโมง เสร็จ
อืม ครับ
พอเสร็จแล้วก็เลยลองลองเบิ่ง พอลองลองเบิ่งใส่จังหวะใส่อีหยังอีหยังลองเบิ่ง โทรหาห้องห้องอัดเลยครับ
อืม
ทำดนตรีเพลงนี้ให้พ่อหน่อย
ครับ
เดี๋ยวพ่อจะเข้าไปอัดเสียง
โอ้ แบบปุ๊บปั๊บเลย
<laughs> โดยไม่ได้บอกพ่อชาลีเด้นี่ไม่ได้ปรึกษาพ่อชาลีเด้นี่
ครับ
เขาก็ทำให้
เออ ปุ๊บปั๊บเลย
พ่อพ่อเขาทำดนตรีปุ๊บเขาเขาก็แล่นเข้าไปแล่นเข้าไป เขาก็สร้างดนตรี คือสาเหตุที่สร้างดนตรีเนี่ย ตอนแรกเขาบอกเอาง่ายๆเด้
ครับ
บอกว่า หาซาวเพลงอันใดก็ได้ซาวเพลงจากคาราโอเกะที่มันเข้ากับเนี่ยคือคือเขาร้องเป็นใกล้ไปแล้วเด้เขาร้องเสียงสดอัดไปส่งไปแล้วเด้
ครับ ครับ
เขาจะร้องประมาณนี้ ให้เขาหาดนตรีใส่ให้แต่เขาบอกว่า อย่าไปเอาเลย ไปเอาซาวดนตรีคาราโอเกะเดี๋ยวไปโดนลิขสิทธิ์อะไรเขาอย่าไปเอาเลยเดี๋ยวผมสร้างขึ้นมาให้ใหม่เขาก็สร้างดนตรีขึ้นมาเองเลย
โอ
สร้างส้ร้างขึ้นมาเขาเรียกว่า arrange นะ
ครับ
คือภาษานั่นเขาจะเอื้นว่า arrange ดนตรี
ครับ
คือเขาจัดหามาให้เองเอาเสียงนั่นเอาเสียงนี่เอาเสียงนั่นเสียงนี่เอาเสียงนั่นเสียงนี่
อืม
เอาจังหวะนั่นจังหวะนี่เอาคีย์สูงต่ำประมาณนี้ประมาณนี้เอียงนั่นสินะเขาสั่งเสร็จพ่อก็แล่นเข้าไป
ครับ
ไปลองบันทึกเสียง
อืม
พอบันทึกเสียงเสร็จเขาจังจะเอาเสียงดนตรีกับเสียงคนร้องนี่มา mix เข้าหากัน
ครับ โอ้
มือนั่น สรุปแล้วคือ กว่าจะเสร็จได้ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เริ่มแต่งเพลง หกโมงเช้าแล้วสิบเอ็ดนาฬิกาวิ่งเข้าห้องอัดแล้วห้องอัดพยายามที่จะเฮ็ดดนตรีให้พยายามทุกสิ่งทุกอย่างจนจบได้คือจบหกโมงเย็นมื้อนั้น้
โอ
บ่ได้กินข้าวเลยมื้อมือมื้อนั้นบ่ได้กินข้าว
หกโมงเย็น
แต่หกโมงเช้าฮอดหกโมงเย็นคือจบจบปุ๊บแล้วจึงส่งเพลงนี้ไปให้พ่อชาลี
ครับ
ส่งไปทางไลน์
ครับ
โดยตอนแรกคือบ่บอกไปเลยเด้ว่าสิแต่งเพลง
ครับ
เพราะว่าคันบอกไปเกิดมันแต่งบ่ได้เกิดมันเฮ็ดบ่ได้เกิดมันอิหยังเฮาก็เลยบ่ทันเว้ารอให้มันแล้วๆจังค่อยบอกก็ส่งไปให้พ่อชาลีเบิ่งพ่อชาลีก็เปิดฟังทันทีโอเคแล้วก็ส่งต่อไปเรื่อยๆเลยเลยบัดนี้พอดีก็เลยอาจารย์นักดนตรีคนที่โทรมาเมื่อกี้ล่ะเลยว่าออกมาหาแน่แกก็ออกมาหาแกก็เอาลงเอาลงคาราโอเกะให้
อืม ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะเปิดดูเปิดร้องในคาราโอเกะได้เลยอย่างอย่างสีนะ
อืม ถือว่าอาจารย์ก็เป็นคนที่มีพรสวรรค์ในการแต่งเพลงเนาะ
<laughs>
จากประสบการณ์คือว่าคันคนมีพรสวรรค์นี่คิดปึ๊บ ๆ ๆ เขียนปั๊บเลยเดะ เห็นนั่นเห็นนี่ก็มาเอามาเขียนได้เลย แล้วก็แต่ละเพลงที่เขียนที่แต่งขึ้นมาก็ถือว่าโอเคอยู่เดะครับ นะ แต่งตามยุคตามสมัยบ่ว่าจะเป็น อ่า รักสาว TikTok บ่ครับ
ครับ
รักสาว TikTok นี่ก็ ก็ถือว่าทันเหตุการณ์อยู่นะครับ ก็ไปในแนวแบบ อืม ลูกทุ่ง ลูกทุ่งอยู่นะครับ แล้วก็อาลัย พรศักดิ์นี่ก็ถือว่า อืม ทันเหตุการณ์นะครับ แต่งออกมาจากใจ แล้วก็ เฮ รู้จักเนาะ อ่า การเดินสายการร้องเพลงเพิ่นต่าง ๆ นะครับ แม้กระทั่งแม่ต้อย แม่ต้อยนี่ผมยอมรับว่า โอ้ นี่ไว ไว แล้วก็รู้สึกว่า อ่า พ่อสำราญเนี่ยก็เข้าไปคลุกคลีเนาะกับครอบครัวเพิ่นก็ถือว่า เออ ถือว่าดูแลตั้งแต่ต้นเลย ตั้งแต่พาพ่อชาลีเนี่ยเดินสายเนาะ เวลามีงานมีการนะ คณะหมอลำออกไปแสดงหม้องใดก็นะ แล้วก็แต่ก่อนก็ได้ยินข่าวว่า พ่อ พ่อชาลีเว้าให้ฟังเนาะว่า เออ บางทีก็ไปกันสามคน พ่อ อั่น สำราญเป็นคนขับรถ
อืม
พ่อชาลี แม่ต้อยนะ ก็ไปนำกันดูแลกันไป
ดูแลกันไป
ครับผม
โอ้อยู่แบบนั้นมามาหลายปีหลายครั้งหลายเทื่อพร้อมหลายปีแต่คล้ายๆว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขคือแม่ต้อยเราเป็นคนคล้ายๆว่า <coughs> จังใดล่ะต้องต้องคอยดูแลนะนะคอยดูแลเป็นพิเศษ
ครับ
คือในช่วงนั้นเราเริ่มเป็น อ่าอัลไซเมอร์ อัลไซเมอร์คือเราเป็นความจำเสื่อมจำบ่ได้แล้ว
อืม
ก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วบัดนี้ด้วยความฮักความห่วงของพ่อชาลีพ่อชาลีสิไปขึ้นวงกับเสียงอีสานอยู่สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลร้อยเอ็ดสารคามหยังก็ตาม
ครับ ครับ
บัดนี้คันเราสิไปกับทางวงก็ถิ่มแม่ต้อยไว้บ้านคนเดียว
ครับ
คันเราสิเอาแม่ต้อยไปนำยามเราขึ้นฮ้านไผสิดูแล
ครับ
นี่คือนี่คือที่มาของมัน แล้วบานี่เราก็เลยเอิ้นว่าสำราญมาขับรถให้แน่ ขับรถบ่แม่นขับรถซื่อๆบาด
ครับ
ขับรถไปฮอดแล้วปุ๊บจอดอยู่หลังเวที พ่อชาลีไปทำหน้าที่ของเพิ่นแต่เฮาต้องคอยดูแลแม่ต้อยอยู่รถอยู่หลังเวที
ครับ ครับ
คอยดูแล บ่ดูแลบ่ได้เด้
ครับ
เราสิย่างหนีไปทั่ว
อืม
เราสิไปบ่รู้เรื่องจังซี่นะ
ครับ
แล้วเฮาก็ต้องคอยเฝ้าเราสิเป็นจังไดเฮาก็บ่ถือบ่ถือบ่ซ่านะคำว่าบ่ถือไม่ถือสา
ครับ
คือสมมุติว่า พ่อชาลีเด้เอาเราไปทำงานเราไปขึ้นเวทีอยู่ เอิ้นมาให้ข่อยแหน่ เอิ้นเรามาพาข่อยไปห้องน้ำ
อืม
ธรรมดาเวลาเราไปเล่นคอนเสิร์ตเนาะห้องน้ำมันอยู่ไกลเด้ครับ
ครับ ครับ
ห้องน้ำของทางวัดของทางโรงเรียนนี่ยังต่างๆสินะมันก็อยู่ไกลเด้
ครับ
พาเราไปห้องน้ำ เฮ้ยชาลีไปไสเราก็เอิ้นอีกถามอีกคือเราความจำเสื่อม
ครับ
เราก็เว้าไปแล้วเราก็จำบ่ได้จังซี่นะ
อ๋อ
ก็ โอ้ยยายเดี๋ยวข่อยพาไปดอกเพิ่นทำงานอยู่
อืม
จนป่านนั้นเด้ครับบ่แม่นว่าแต่ขับรถซื่อๆได้ได้ดูแลพร้อม
อืม ครับ ครับ
เพิ่นก็เลยไว้วางใจ
ครับ
เพิ่นก็เลยไว้วางใจว่าโอ้ย สำราญนี่เป็นคนที่อิหยังอะที่ไว้วางใจได้ที่ อิหยัง อิหยังประมาณนี้แหละก็ก็บ่ได้ว่าเด้บ่ได้ว่าเจ้าของบ่ได้ว่าไอ้
ครับ
จังซั่นจังซี่ดอกบ่ได้ว่าเจ้าของ
อืม
เป็น คนดิบคนดีอิหยังก็ไม่ใช่แต่แต่ก็ มันก็เป็นจังซั่นคือคือจังไดล่ะ คือเฮาก็มีแต่ความจริงใจให้หมู่พวกเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานนี่หยังสินะไปก็คือไป เฮ็ดก็คือเฮ็ดนะก็บ่ได้มีอิหยังคิดอิหยังแอบแฝงอิหยังสินะ
ครับ
ก็เลยมันก็เลยแบบว่า ก็ พ่อชาลีก็เลยไว้ใจนะ
ครับผม
จังปั๊บพอไปฮอดปุ๊บนี่เราต้องขึ้นเวทีหรือเราต้องไปทำหน้าที่ของเราอีหยังอยู่ทางบุญ
ครับ
จังซี่เราก็ไปได้คันเราถิ่มแม่ต้อยไว้ไว้กับรถกับสำราญแล้วจังซี่นะ
ครับ
ก็จะประมาณนี้แหละ
อืม
ที่ไปนำกันที่เป็นแบบนี้หลายๆงานบางเทื่อก็ฝนตกเออลืมบอกหมองอยู่บัดนี้ พอเอารถไปจอดปุ๊บรถเพิ่นก็เป็นมีอันอ่าหลังคาแค่รีบอยแม่นบ่
ครับ
เพิ่นก็ดึงสายไฟมาให้ก่อนเด้พ่อชลีก็ต้องต่อสายไฟมาไว้ให้เพื่อให้แม่ต้อยได้ใช้ไฟแสงสว่างได้ใช้พัดลม
ครับ อืม
ได้เสียบกาน้ำร้อนกินกาแฟ
ครับ
แต่พ่อสำราญอยู่ไงฮู้บ่ เพิ่นจะมีตะแคไม้ไผ่อันนึงถิ่มใส่ในรถไปนำ พอไปฮอดหม่องใด ก็เอาตะแคลงมาวางข้างรถ มาวางข้างรถตะแคน้อยๆซ้ำนี่หรือน้อยก็นี่
ครับ ครับ
ลงมาวางข้างรถให้พ่อสำราญอยู่ อยู่หั่นละเมิดคืน
ครับ
แม่ต้อยก็นอนอยู่เทิงรถ
ครับ
ก็มีพัดลมแต่พ่อสำราญน่ะ ฮ้อนก็สร้างยุ่งก็สร้าง
ครับ
หยังพ่อก็ นั่งอยู่นี่
ครับ
คันแม่ต้อยอยากไปห้องน้ำก็พาไปถามคุณมากก็นั่งนี่ถ้าเกิดว่ามื้อใดฝนตกบาดนี้
ครับ
ไปเล่น กาฬสินธุ์
ครับ
ปีกายนี่บุญบั้งไฟ
อืม
<laughs> ฝนตกบาดนี้ ฝนตกก็ นั่งอยู่ตะแคนี่เอา
ครับ
แม่ต้อยก็อยู่เทิงรถ เพราะว่ามันมีหลังคา
ครับ
แม่ต้อยก็อยู่เทิงรถฝนตกแม่ต้อยก็อยู่เทิงหัน แต่พ่อสำราญต้องหาหาหาหลบฝนอยู่รอรอนี่
ครับ
หรือหาอีหยังมากั้งมาหยังมาหยังมาทางฝน ก็บ่เคยว่าบ่เคยบ่นบ่เคยว่าอิหยังก็ก็อยู่จังซั่น
ครับ
จนกว่าว่า พ่อชลี ทำการแสดงเสร็จพ่อชลีลงจากเวทีมามาขึ้นรถปะกลับบ้านนะเก็บเก็บของขึ้นรถก็กลับบ้านกัน
ครับ
จะเฮ็ดเรื่องซี่อยู่ประจำทุกๆงาน
ครับผม มื้อไปรับศพของแม่ต้อยนี่ พ่อ อั่น พ่อสำราญได้ไปนำอยู่บ่ ไปรับ ไปรับนำเพิ่นอยู่บ่
มื้อไปรับศพนี่ ตั้งแต่มื้อใจขาดเลยพอใจขาดปุ๊บช่วงเช้า พ่อชลีโทรมาว่าแม่ต้อยหมดแล้ว มา
อืม
หาพ่อเดี๋ยวนี้มา ซอยเหลือพ่อพ่อเฮ็ดอีหยังบ่เป็นบ่จักสิเฮ็ดอีหยังแล้ว
ครับ
พอดีก็เลยแล่นไปพอแล่นไปฮอดบ้านพ่อชลีว่า ค่า สิ่งที่ต้องเฮ็ดต้องทำมีอีหยังแหน่ไอ้หนึ่ง อ่าไป รับศพ
ครับ ครับ
ไปรับศพแม่ต้อยออกมา ไปรับศพแม่ต้อยที่โรงพยาบาลแต่ว่าก่อนจะไปรับศพนี่ต้องหาซื้อโลงศพไปพร้อมไปใส่มา
อืม
อ่าแล้วก็ต้องเตรียมเอกสาร ของพ่อชลีเนี่ยเพื่อที่สิไป แจ้งไปยื่นกับทางโรงพยาบาลเพื่อที่เขาสิ ให้ให้ศพออกมาได้เพราะว่าพ่อชลีเป็นเจ้าของไข้ พ่อชลีก็ต้องมีเอกสารไปยืนยันไปอิหยังอิหยังกับทางโรงพยาบาลซะก่อนอิหยังประมาณนี้นะเพราะว่าคนตายปุ๊บนี่คือเขาจะเอาไปไว้ที่โรงเก็บศพ
ครับ ครับ
มาเนี่ย พ่อสำราญก็จำเป็นต้องได้ได้พาไปเพราะว่าพ่อชาลีก็เฮ็ดอิหยังบ่ได้เฮ็ดอิหยังบ่ถูกแล้ว
อืม ครับ
เราก็สับสนพอแห้งแล้วบ่จักว่าสิเฮ็ดอันใดก่อนบ่จักว่าสิเริ่มต้นอันใดหนึ่ง สอง สาม
ครับ
พ่อพ่อสำราญก็ต้องพาไปพาไปถ่ายเอกสารเตรียมเอกสารพาไปหาซื้อโลงศพ
ครับ
ไปซื้อโลงศพไปฮอดโรงพยาบาลพาไปอ่ารอรับเอาศพซึ่งเขาเขาต้องเขาต้องไปแต่งซะก่อนเด้เขาต้องแต่งศพแต่งหยังอาบน้ำศพอิหยังเขาแต่งตูนแต่งโตให้หรือฉีดยาศพให้อิหยังเรียบร้อยพุ่นเด้จังออกมาได้
ครับ ครับ
ในตอนนั้นก็ไปนั่งรออยู่นั่นแหละเกือบเกือบชั่วโมงแต่นั่งรอรถนอรอรับศพอยู่นั่นมีผู้ใดจ้าคนอยู่หม่องเก็บศพโอ้ยเป็นตาย้านคือหยังแต่มันยังดีว่ามันเป็นยามเว้น
อืม ครับ
ดีแต่ไม่ยามคืนจักสิอยู่จั่งใด
หลังจากแล้วงานศพนี่ อั่น ให้ผมได้ถามแหน่ครับ พ่อชาลีเลาเป็นจั่งใดตอนนี้ ตอนหลังจากแล้วงานศพเลาเป็นโอ่อ่าวอยู่บ่ เป็นทรงคิดฮอด อั่น แม่ต้อยอยู่บ่ รึจั่งใด
เอาหลังครับหลังจากงานศพมื้อนั้นเนาะ
ครับ
เดี๋ยวขอย้อนกลับขึ้นไปเรื่องตอนนั้นในตอนยังอยู่ในงานครับตอนยังอยู่ในงานน่ะในงานศพน่ะมื้อนั้นคือก็คุยกับเบื้องเบื้องต้นแล้วล่ะกับพ่อชาลีพ่อชาลีเรามีหยังเราก็ปรึกษาไว้ไว้ล่วงหน้าแล้วล่ะเพราะว่าเราคิดว่าถ้าแม่ต้อยบ่ยังฮอดมื้อไปฌาปนกิจศพแม่ต้อยนี่พ่อสิร้องเพลงเด้อ
อืม
พ่อสิร้องเพลงเพลงที่แม่ต้อยมักเพื่อมอบให้แม่ต้อยแต่ว่ามึงต้องอยู่ใกล้ๆคือสำราญต้องอยู่ใกล้ๆพ่อ
ครับ
ถ้าเกิดว่าพ่อบ่ไหวความหมายของเราที่สั่งไว้เด้นี่
ครับ
คือเฮาคุยกันไว้ถ้าบ่ไหวก็คือสำราญสามารถที่สิอ่าเดินต่อให้ตรงนั้นให้ได้ให้มันจบเพียงประมาณนี้ก็คือเฮาเตรียมการกันไว้แล้วเพราะว่าพ่อชาลีแล้วเราเรารู้ดีว่าแม่ต้อยมักเพลงนั้นที่สุด
อืม
แล้วแล้วพ่อชาลีนี่เป็นคนเป็นคนที่อ่าฮักฮักยายต้อยหลายเป็นคนที่ตามใจเหมือนทุกอย่างยายต้อยว่าไหนก็ตามเราก็บ่เคยถือบ่เคยซ่า
ครับ
แต่ตลอดเวลาที่อยู่นำกันมาเราที่เป็นได้ก็ตาม
ก็แสดงว่าเพิ่นเตรียมใจ
นะ
ทำใจไว้ระดับหนึ่งแล้ว
ครับเตรียมใจอยู่เตรียมใจอยู่ตอนเตรียมใจอยู่เพราะว่าตอนที่ยายต้อยเป็นหลายป่วยหลายๆตอนอยู่โรงพยาบาลเนาะเราก็ได้ปรึกษากับพ่อสำราญไว้แล้ว
ครับ
เพราะว่าเราจนถึงกับว่า สำราญอย่าอย่าอย่าถิ่มพ่อเด้องานนี่ถ้ามีอิหยังเกิดขึ้นปึ๊บนี่คือพ่อคงสิเฮ็ดอิหยังเองบ่ได้เลยเด้แล้วก็เว้าจั่งซี้ไว้เลย
ครับ ครับ
พอแต่แม่ต้อยหมดแล้วก็โทรมาหาก็ก็เฮาก็ดำเนินการกันไปตามนั้นและอีหลีก็ตามที่เว้าไว้
อืม
อันนี้คือความอิหยังล่ะความความจริงใจที่เฮามีให้กันแค่นั้นในฐานะอ่าคนฮักนับถือกันในฐานะเพื่อนร่วมงานอิหยังไปจั่งซี้
ครับ
อ่าก็มันก็เลยผลก็เลยออกมาเป็นจั่งซี้แล้วในในที่สุดในมื้อนั้นถึงมื้อนั้นเขามาจริงๆ
ครับ
ก็แม่นอีหลีพ่อชาลีก็ร้องไห้อีหลีร้องไปบ่ได้ร้องไปบ่ตลอด
อืม
แต่ก็พยายามฝืน
ครับ
พยายามฝืนฝืนจนจนได้จนจบเพลงอ่าก็ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้พ่อชาลี
อืม ครับ ก็หลังจากซุมื้อนี้งานศพเรียบร้อยหมดแล้วนี่ เพิ่นก็ยัง ยัง ก็ยังโอ่อ่าวคิดฮอดแม่ต้อยบ่ ให้ทางพ่อสำราญฟังบ่
ครับ ครับก็เว้าคือเก่าก็ว่าก็ก็เว้าถึงอยู่ตลอด
อืม ครับ
ก็เว้าถึงอยู่ตลอดจั่งมื้อคืนนี่ก็เว้าเล่นเว้าหัวกันอยู่
อืม
เมื่อคืนนี่ที่มางานวันเกิดมากินเลี้ยงสังสรรค์กันก็เปิดเครื่องให้ร้องเพลงร้องหยังกันพ่อชาลีก็ร้องจั่งซั้นจั่งซี้ก็มีคนแซวโอ้พ่อหมายป้ายแดงคือเสียงดีแท้จั่งซั้นจั่งซี้ก็มีคนแซวคนหยัง
โอ้ย อืม
จั่งซี้แต่อ่าจริงๆแล้วสิไปไสมาไสนำกันนะพ่อชาลีก็อ่าเว้าถึงแม่ต้อยให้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 ฟังอยู่
ครับ ครับ
เรื่อยๆอยู่บ่อยๆอยู่เสมอเพราะว่าพ่อชาลีเรามีหยังเราก็มามาเว้าให้เราฟังนะระบายให้เราฟังก็ถือว่าเราเราเป็นคนที่อ่าไว้วางใจได้หรือเชื่อถือได้หรือมีเรื่องอิหยังที่คุยกันได้ทุกเรื่องอิหยังประมาณนี้มั้งอิหยังประมาณนี้ล่ะมีหยังเราก็เว้ามีหยังเราก็เว้าสู่ฟัง
อืม ครับ
มีหยังเราก็ปรึกษาหารืออันนั้นเราสิเฮ็ดจั่งใดอันนี้เราสิเฮ็ดจั่งใดเราก็ถามแล้วเราก็เคยถามคือกัน
ครับผม ก็ถือว่า โอ้ยเนาะ เลาก็ ผมเห็นอยู่มื้อก็ดาย มื้อเห็นเลา มื้อร้องเพลงเลาก็คือสิ อันนี้นะ ก็ว่ามันทำใจก็ยังทำใจยากอยู่อะเนาะ เพราะว่าความสูญเสียก็ซุผู้ซุคนน่ะ คนที่รัก คนที่แพง
ครับ
อยู่นำกันมาหลายปี สู้ทุกข์สู้ยากนำกันมาเนาะ
ครับ
ก็เลยมื้อนี้มาเจอพ่อสำราญก็เลยนี่ล่ะถามข่าวถามคราวเลาเป็นจั่งใดซั้นดอกว่าเลาถึงระดับใดตอนนี้ ก็น่าสิดีขึ้นแล้วเนาะ
ครับ
น่าสิดีขึ้น เมื่อคืนก็เห็นอยู่
ครับ
เห็นทั้งคลิปที่ทางพ่อสำราญส่งมาให้ก็ยังร้องเพลงนี้อยู่ อ๋อ เลาก็ยังคิดฮอดแม่ต้อยอยู่ตั่วนี่
แต่เมื่อคืนนี่ก็ยังเกือบเกือบจะไห้เด้นั่นน่ะ
อืม เออ
<laughs> เกือบจะไห้หมู่แซวซื่อๆเด้นั่นน่ะ
ครับ
หมู่แซวก็เลยยิ้มได้
ซุมื้อเลาก็อยู่กับลูกชายอยู่กับครอบครัวอยู่กับลูกอยู่เรือนน่ะเนาะ
ครับยังอยู่คือเก่านะครับมื้อใด เสียงอิสานมีงานเลาก็ไป มื้อ
แล่นสายเดินสาย
ก็ไปมื้อใดบ่มีงานเลาก็นอนอยู่นั่นล่ะอยู่เรือนนั่นคือเก่าเลานั่นล่ะ
ครับ